โอ้สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เออ เป็นการไลฟ์สดด้วยนะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องคอร์สแห่งความรักนะ พูดเรื่องเรื่องของคอร์สแห่งความรัก นะครับ คนทุกคนเนี่ยปรารถนาเรื่องความรัก คนทุกคนปรารถนาเรื่องความรัก คนทุกคนมีความรักตั้งแต่เกิดจนตาย พวกเราทุกคน มีความรัก นะ นิยามของความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นิยามของความรักของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคน เอ่อมองความรักเป็นเรื่องอย่างงู้นเรื่องอย่างนี้ บางคนมีข้อแม้ บางคนไม่มีข้อแม้ บางคน อยากได้คนรักที่ เป็นคนดี คนรวย หรือขอให้เข้าใจเข้าใจเราก็พอใช่ไหมทุกคนมี ความรักที่มีนิยามไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นแล้ว <coughs> นะครับ ทุกคนคำตอบในเรื่องของความรักไม่เหมือนกัน คู่แท้คืออะไร คู่แท้คืออะไร เนาะ รักแท้คืออะไร ความรักคืออะไร คำตอบ ไม่เหมือนกัน ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาเนี่ย หลายพันปีมามนุษยชาติเนี่ย มีนิยามของความรักไม่เหมือนกันเลยนะ เนื้อคู่เป็นคนแบบไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อยู่ที่ไหน จะเจอกันเมื่อไหร่ เจอกันเมื่อปีไหน เดือนไหน วันไหน เนาะ สถานที่ที่ไหน เจอกันเวลาไหน เห็นไหมครับ รวยไหม ฐานะเป็นยังไง เนื้อคู่ประกอบอาชีพอะไร สิ่งต่างๆเป็นคำถามอยู่ในนักพยากรณ์ นักพยากรณ์จะต้องเจอในคำถามเหล่านี้ ผมกำลังจะบอกว่า เนาะ ผมกำลังจะบอกว่าอาจารย์จะเปิดสอนในคอร์สแห่งความรัก คอร์สแห่งความรัก เนาะ ที่มีการเจาะลึกในเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลย ดาวดวงใดเป็นตัวกำหนดความรัก ภพอะไรเป็นตัวกำหนดความรัก และ การอ่านการถอดรหัสความรักมีอย่างไรกฎเกณฑ์ด้านความรักแต่ละคนคืออะไร เนาะจะมีการเรียนการสอนเกิดขึ้น นะครับเนาะในเรื่องของความรัก เพราะความรักเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตเลย ในวิถีชีวิตคนแต่ละคนเนี่ย นะครับเราปรารถนาแค่เรื่องการทำงานเพื่อให้ได้เงินมา การปรารถนาเรื่องการงานและในเรื่องของความรักเท่านั้นเองใช่ไหมฉะนั้นแล้วในเรื่องของ ความรักมันจึงเป็น แทบจะเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตหรือทั้งหมดของชีวิตเลยก็ว่าได้ แม้แต่กระทั่งเงินทองทั้งหมดที่หามาได้ตายไปเอาไปไม่ได้สักบาทแต่เรื่องความรักมันอยู่ในหัวใจ แม้จะเกิดตายกี่ภพกี่ชาติความรักมันยังอยู่ใช่ไหมกลายเป็นคู่แท้บุพเพสันนิวาสเกิดขึ้น ไหมความรักทำไมทรงอิทธิพลอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในมนุษยชาตินะครับเนาะ ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญมาก <coughs> นี่เป็นคำถามสิ่งต่างๆเป็นคำถามที่ท้าทาย <coughs> ในเรื่องของ <coughs> การพยากรณ์เรื่องความรักของนักพยากรณ์มาก นะในทางของผมเนี่ยในสายของผมเนี่ยผมสอนในเรื่องของวิชาเลขเจ็ดตัวฉะนั้นแล้วผมจึงขอเชิญเหล่านักพยากรณ์ ขอเชิญเหล่านักพยากรณ์ในสายของวิชาเลขเจ็ดตัวโดยเฉพาะเจ็ดตัวเก้าฐานเนาะเข้ามาเรียนรู้ในวิชาการ เข้ามาเรียนรู้ในวิชาการในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องของความรักเนาะ แม้กระทั่งการพยากรณ์ในเรื่องของความ รู้สึกทางเพศเราสามารถพยากรณ์ได้เห็นไหม เราพยากรณ์แบบลุ่มลึกมากนะเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ นะครับ คำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย เราจะเจอเนื้อคู่ไหมจะมีเนื้อคู่ไหมบางคนเกิดมาไม่มีเนื้อคู่เลย ปรากฏขึ้น บางคนไม่มีเนื้อคู่เลยตั้งแต่เกิดจนตายบางคนไม่เคยสัมผัสกับเพศตรงข้ามเลยอ่ะแบบไม่ได้เคยกินตับใครมาก่อนเลยไม่มีแฟนไม่มีคู่บางคนทำไมมีคู่เยอะ บางคนมีคู่หนึ่งคนในชีวิตบางคนมีคู่สองคนบางคนมีคู่สามคนบางคนมีคู่นับไม่ได้เลย คู่ผ่านเยอะมาก คู่ผ่านเยอะมาก เห็นไหมแต่ละวันแต่ละวันแต่โอ้โหแม่เจ้านี่คู่ผ่านเยอะเห็นไหมแต่ละคนบางคนมีคู่เยอะ เนื้อคู่คืออะไร เห็นไหมลักษณะของเนื้อคู่มีหลายรูปแบบมีหลายแบบ เนาะการหลับนอนกันความหรือคนที่รักกันหรือคนที่เป็นคู่ผ่านกัน ไม่ได้รักแต่ทำไมได้เสียกันขึ้นมา ถือเป็นคู่ผ่านเหมือนกัน ถือเป็นคู่ผ่านนะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับนักพยากรณ์ในสายเลขเจ็ดตัวมาก นะผมเปิดสอนในคอร์สแห่งความรัก เนาะแน่นอนว่าท่านต้องมีพื้นฐานในเรื่องของเลขเจ็ดตัวมาก่อนวิชาพยากรณ์เลขเจ็ดตัวมาก่อนไม่งั้นจะไปกันไม่ได้ ไม่งั้นจะพยจะเรียนรู้ไม่ได้ฉะนั้นแล้ว รับคอร์สนี้คอร์สแห่งความรักรับเฉพาะของคนที่มีความรู้ในเรื่องของเลขเจ็ดตัวมาแต่ก็ไม่ถือว่าต้องท่านไม่ต้องเก่งหรือมีความรู้ลึกซึ้งหรอกขอให้แค่รู้จักดาวรู้จักภพต่างๆเนาะแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการพยากรณ์ให้เนาะท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปงมโคมเปิดตำราเยอะแยะมากมายโอ้โหกองเป็นพลึงทึงทืด ตำราเป็นหลายร้อยเล่มเป็นพันเล่ม เนาะดีกว่าไหมผมมาสอนให้ท่านผมดูดวงประสบการณ์ของผมมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ดวงนะ ตลอดระยะเวลาสามสิบปีเนาะ ตลอดระยะเวลาสามสิบปีผมทำนายผมดูดวงมาพยากรณ์มาด้วยวิชาเลขเจ็ดตัวความจริงผมก็ศึกษามาหลายศาสตร์เนาะทั้งมหาทักษาทั้งกาลโยคดิถี ทั้งฮวงจุ้ยทั้งจักรราศีทั้งสิบลัคนา แต่ว่าผมเลือกเอาวิชาเลขเจ็ดตัวมาสั่งสอนให้กับพวกท่านในสายของในสายของวิชาเลขเจ็ดตัวเนาะให้นักพยากรณ์ในเลขเจ็ดตัวมาเรียนรู้กัน ดีกว่าไหมท่านไม่ต้องไปงมโคงอ่านหนังสือไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ท่องจำอะไรมากมายเดี๋ยวผมมีวิธีการจำให้ ดีกว่าไหมผมมาถ่ายทอดองค์ความรู้ตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีให้ท่านรู้เนาะเนาะเป็นสิ่งที่ไม่ยากคอร์สนี้เป็นคอร์สชั้นสูง คอร์สนี้เป็นคอร์สชั้นสูงบอกกันนะไม่ใช่คอร์สธรรมดาเนาะทำการเจาะลึกมากๆ <coughs> ประสบการณ์ สั่งสมที่มากมายทั้งหมดผมเคี่ยวแล้วก็ส่งให้กับท่านท่านเอาไปใช้พยากรณ์ในการตอบคำถามลูกค้าของท่าน ท่านเอาไปใช้ในการตอบคำถามคนที่มาดูดวงกับท่านให้มีความถูกต้องแม่นยำชัดเจนแล้วก็รวดเร็วใช่ไหม ท่านจะรู้ว่า ดวงชะตาเนื้อคู่เป็นยังไง ท่านจะตอบคำถามได้ว่าคนหนึ่งมีคู่เท่าไหร่กี่คนหรือใครไม่มีคู่ใช่ไหมคู่หน้าตาเป็นแบบไหนรวยไหมแม้กระทั่งชื่อชื่อว่าอะไรนี่เออเดี๋ยวเราทำการเดี๋ยวผมจะทำการถอดรหัสชื่อให้ ว่าเนื้อคู่เนี่ย เขามีชื่อว่าอะไรเจอกันที่ไหนเจอทางทิศไหนจังหวัดอะไร เดี๋ยวผมจะสอนให้เห็นไหมไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยเนาะบางคน คำถามที่ปกปิดอยู่ภายในคำ ข้อสงสัยที่ปกปิดอยู่ภายในที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้แก่ใครได้ใช่ไหมเมื่อเมื่อเมื่อมีลูกค้าหรือคนที่สนใจอยากจะมา ดูดวงเนี่ย นะครับเขามาถาม สาเหตุของความการเลิกลากันเพราะอะไรใช่ไหม เดี๋ยวผมจะว่าทุกท่านเรียนเจาะลึกถึงสาเหตุของการเลิกลากันเพราะอะไร รสนิยมแบบไหน ต้องตอบได้เดี๋ยวผมจะสอนให้ บางคน บางคนรักร้าวเพราะอะไร ระยะเวลาหรือเปล่าคบกันหลายปีหรือเปล่าไม่แต่งสักทีดูยังไง หรือว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรบังคับ เห็นไหมบางคนเจ้าชู้ได้คนเจ้าชู้เตียงหักรักร้าว เสาบ้าน สะบั้นเห็นไหม อารมณ์ทางเพศหรือเปล่าเห็นไหมอะไรเป็นตัวกำหนด ใช่ไหมเรื่องเซ็กหรือเปล่าเดี๋ยวเราสอนผมสอนให้ไม่ใช่สิ่งยากเลยเห็นไหมนั่นคือรสนิยมเรื่องความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <coughs> คอร์สนี้จะเปิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมให้โอกาสท่านรีบทักใน inbox เพจนี้มาด่วนเลยเนาะเพจรหัสเอ่อเลขเจ็ดเพจถอดรหัสเลขเจ็ดตัวเก้าฐานไหมเนื้อหาของเรามีมากเลยที่ใช้ในการเรียนการสอน นะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะพูดอาทิ เนาะเนื้อหาคือ หนึ่งก็คือเรื่องจารีตจรรยาบรรณของเอ่อด้านของความรัก ดาวดวงใดที่กำหนดเรื่องของความรักภพเรือนอะไรเนาะภพเรือนแต่ละจุดเนี่ยเขาเรียกว่าภพเรือนเนาะเป็นตัวกำหนดเรื่องของความรักชีวิตคู่เห็นไหมครับ อะไรเป็นตัวกำหนดในเรื่องของความรักรสนิยมความต้องการต่างๆทางเพศ การอ่านนะการเชื่อมโยงระหว่างดวงดาวกับความรักมันอ่านกันยังไง รูปร่างลักษณะสวยหล่อของเนื้อคู่เป็นยังไงรสนิยมทัศนคติอุดมคติของเนื้อคู่ เซ็กของเนื้อคู่เป็นอย่างไรโอ้ว้าวช่างน่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ เนาะพยากรณ์เรียกว่าสถานที่จะเกิดที่ไหนภูมิประเทศที่ไหนเนาะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ บางคนได้คู่ต่างชาติบางคนได้คู่คนไทยมันเกิดจากอะไรดูยังไงเห็นไหมครับ เนาะฐานะเนื้อคู่ฐานะอะไรเขาทำงานอะไรประกอบอาชีพอะไร ใช่ไหมครับบางคนมีเนื้อคู่บางคนไม่มีเนื้อคู่บางคนแต่งงานครั้งเดียวบางคนแต่งงานสองครั้งบางคนไม่แต่งงานเลยอยู่กินกัน ดูได้อย่างไร พยากรณ์อย่างไงเห็นไหมครับ <coughs> บางคนแต่งงานบางคนไม่ได้แต่งงานมันเกิดจากอะไร ดูยังไง ไหมครับบางคนแต่งงานหลายรอบบางคนซ้ำซ้อนกันแต่งงานซ้ำซ้อนกันเกิดจากอะไร ความต้องการทางเพศเป็นแบบไหน หนอเขาต้องการแบบไหน บางคน ความรักจืดชืดมากความต้องการอารมณ์จืดชืดมากไปแต่งงานกับคนต้องการทางเพศมีความต้องการทางเพศสูงมันจะไปกันได้ไหมอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันมาดูกันยังไงเห็นไหมครับเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ สาเหตุของการ เอ่อเลิกลากันเนี่ยจากหลักสถิติเนี่ยในข้อมูลสถิติแห่งชาติเนี่ยมีการเลิกลากันเนาะเพราะ เรื่องของความต้องการทางเพศเนี่ยเป็นอันดับสามเลยนะสาเหตุของการเลิกลากัน นั่นแสดงว่ามันไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยเลยในวิถีชีวิตของเนื้อคู่ของคู่รัก มันเกี่ยวกันเนาะฉะนั้นแล้วเรามาศึกษา ใน ในคอร์สแห่งความรักดูว่าเนาะอะไรเป็นตัวกำหนดมันเป็นยังไงเห็นไหม แม้กระทั่งโอ้ my god นี่เนื้อหาโอ้โหลีลาท่าทางลีลาเด็ดของการมีเพศสัมพันธ์โอ้โห เรียนลึกมากแม่เจ้า โอ้โหเปิดเผยไม่ได้ YouTube ไม่ดีโอ้โหลีลาท่าทางมันเป็นประมาณไหนโอ้เดี๋ยวสอนให้ เออนะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้แล้วกันเนาะมาดูไม่ยากหรอก เห็นไหมจะเจอเนื้อคู่แบบไหนการช้อปปิ้งเนื้อคู่ยังไงจะเลือกยังไง เข้าใจไหมครับคู่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเรารอฟ้าดินประทานมาอย่างเดียวมันไม่ใช่บางทีเราเลือกได้ เนื้อคู่เราเลือกได้เราเลือกได้คนนี้ดีไหมเพราะอะไรเราไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม ถ้าคุณถ้าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก ทำไมคุณไม่เลือกสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหม มีใครต้องการคนเลวๆบ้าง มีใครต้องการคนกินเหล้าเมายาคนนอกใจคนไม่เอาถ่านคนไม่เอาไหน วันๆไม่ทำมาหากินต้องการไหมอย่างเงี้ย ฮะเสพยาทั้งวันต้องการไหม เราทุกคน มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนดีๆเข้ามาในชีวิต ผมจะสอนวิชาในการช้อปปิ้งให้เนาะช้อปปิ้งเนื้อคู่ให้ดูกันยังไงเนาะคู่แท้สั่งได้ ไหมคู่แท้สั่งได้ไม่ใช่สิ่งที่ล่องลอยอยู่ในกลางอากาศเข้าใจไหมครับเนาะ ดวงชะตาแบบไหนที่จะเข้ามาส่งเสริมเราหรือทำลายเราบางคนเนื้อคู่ทำลายชื่อเสียงเกียรติชื่อเสียงทำลายเงินทองล้างผลาญนี่เห็นไหมบางคนทำลายแม้กระทั่งชีวิตกันฆ่ากันก็มี เราดูได้ เนาะเดี๋ยวผมจะสอนท่าน เข้าใจไหมครับบุพเพสันนิวาสเป็นยังไงคู่ในอดีตชาติหรือคู่ใหม่ คู่ในอดีตชาติดูแบบไหนเห็นไหมครับและ คนที่มีปัญหาเรื่องความรักรักคุดรักแห้วรักไม่สมหวัง มันสามารถที่จะแก้กรรมได้ไหมมันสามารถแก้ไขดวงชะตาได้ไหมเดี๋ยวจะบอกวิธีการให้มันทำยังไง เนาะ เราทำยังไง ความไม่สมหวังเกิดจากอะไรเนาะเราต้องหาสาเหตุ โดยการถอดรหัสดวงดาววิชาเลขจากตัว เห็นไหมครับหรือการป้องกันแก้ไขได้อย่างไง ไม่ใช่ว่าเกิดกี่ชาติกี่ชาติก็อกหักอยู่นี่แหละร้องไห้กันอยู่เนี่ยบางทีไปโดดตึกตายก็มี เห็นไหมทุกอย่างมันแก้ไขได้ดวงชะตาวิถีชีวิตมนุษย์มันพัฒนาได้ พัฒนาได้ทำให้มันดีขึ้นได้ กำหนดดวงชะตาได้ด้วยมือเรามันมีวิธีการ เนาะในช่วงท้ายของการเรียนการสอนคอร์สนี้ผมจะสอนในเรื่องของพวกคาถาเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ด้วยหลักการบริหารเสน่ห์ด้วยแบบเป็นแบบไหนเข้าใจไหมครับ การบริหารเสน่ห์แบบไหน เนาะทำยังไงก็จะมีคนรักคนชอบเยอะเห็นไหมเออ รับรองคนที่มาลงคอร์สนี้ผมว่านะ เยอะเยอะคู่เยอะแฟนเยอะนะ เออ คู่เยอะแฟนเยอะใครคอร์สนี้เหมาะสำหรับคนโสดมาก <laughs> ใครที่ยังโสดอยู่รีบมาลงเรียนคอร์สนี้เลยใครที่แต่งงานแล้วก็ไม่ต้องเสียดาย มาเรียนเอาใช้ความรู้ในการพยากรณ์บอกกับลูกค้าตัวเองนะใช่ไหม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมเนาะอาจารย์ผู้สอนจะเอาดวงของนักเรียนทุกคนขึ้นกระดาน พยากรณ์คอร์สแห่งพยากรณ์เรื่องความรักทั้งหมดเลยเจาะกึน อ่ะสุดติ่งสดิ้งแมวทั้งหมดเลยโอ้โหรับรองปัวมากปังมากเลย เข้าใจไหมเนาะถ้ามีนักเรียนถ้ามีคนมาลงเรียนกี่คนก็จะเอาดวงชะตาขึ้นทั้งหมดเลยทีละคนทีละคนทีละคนเจาะกึนทุกดวงชะตานะครับคอร์สนี้จะทำการเปิดคอร์สในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้า ผมจะทำการสอนเนาะผมทำการสอนระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนถือว่าไม่ธรรมดานะ สอน สามถึงสี่ เดือนเลยเจาะลึกทุกดวงชะตาสอนยาวติดกันเลย นะครับนะสอนยาวติดกันเลยนะครับ <coughs> และก็ เอ่อราคาคอร์สอ่าทุกคนสงสัยว่าราคามันเท่าไหร่เนาะ ความจริงในคอร์สเนี่ยหลักสูตรเนี่ยผมวางแผนเอาไว้ว่าจะเป็นคอร์สที่ วี ไอ พี มากๆจะเป็นคอร์สที่ วี ไอ พี แล้วก็มีความ private มากๆเลยเพราะว่าจะปล่อยของแล้ว เนาะจะปล่อยของปล่อยวิชาทั้งหมดเลยตลอด สามหมื่น กว่าดวงเนี่ย เนาะ สามหมื่นห้าพัน กว่าดวงประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้ท่านได้รู้ ไหมความจริงว่าคอร์สเนี่ยจะเป็นการสอนแบบแบบ เอ่อตัวต่อตัวเลยเป็นการสอนแบบที่มานั่งแล้วเรียนกันปล่อยของเลยห้ามอัดคลิปวิดีโอต่างๆแต่คราวนี้ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนาะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงความไม่สะดวกเพราะว่าอยู่ไกลกันแต่ละจังหวัด ผมก็เลยเปิดคอร์สในการสอนออนไลน์ขึ้นนะเปิดคอร์สในการสอนออนไลน์ให้ทุกคนมาสมัครเรียนนะครับสมัครเรียนโดยราคาจาก สองหมื่น บาทฟังนะฟังนะราคาเต็มจาก สองหมื่น บาทลดเหลือให้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จาก สองหมื่น บาทลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงคุณทัก inbox ในเพจนี้มาเดี๋ยวนี้เลย ทักในเพจนี้มาเดี๋ยวนี้ โปรโมชั่นช่วงนี้ เท่านั้น นี่คือราคาโปรโมชั่นช่วงนี้เท่านั้นต้องทักมา ต้องทักมาคุยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนาะ ในทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายเลขา สาวสวยเขาเป็นคนตอบ inbox ให้ทุกท่านนะ เรื่องต่างๆทัก inbox มาก่อนนะมาคุยกันก่อนนะครับจากราคา สองหมื่น บาทไม่ ไม่ไม่เอาราคานี้เนาะไม่เอาราคานี้ลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรีบทักใน inbox เพจ ถอดรหัส เลขเจ็ดตัวเก้าฐานโดยอาจารย์พลโหรกฤษณะมา ด่วนๆเลยนะครับมาด่วนๆเลย เหรอ ในดวงชะตาที่ที่อาจารย์สอนท่านเอาดวงคนอื่นมาขึ้นก็ได้เนาะดวงที่คนรู้จักนะดวงแฟนดวงลูกก็ได้เพื่อความเป็นห่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในหลักจรรยาบรรณนะ อยู่ในหลักจรรยาบรรณโอเคนะครับ ราคานี้จาก สองหมื่น บาทที่อาจารย์ตั้งใจ ที่อาจารย์ตั้งใจสอนนะ ลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นรีบทักมาในเพจนี้เท่านั้นเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เนาะฝ่ายประชาสัมพันธ์เลขาเดี๋ยวน้องเขาคอยประสานงานแล้วก็ติดต่อเดี๋ยวรายงานผมเอง นะครับนะอย่าคิดว่ามันไม่ใช่อย่าคิดว่ามันมันยาก เราสามารถพยากรณ์ได้เฉพาะ นักเรียนและผู้สนใจในวิชาเลขเจ็ดตัว เก้าฐานเท่านั้นนะครับหรือวิชาเลขเจ็ดตัวในทางอื่นสายอื่นก็สามารถมาศึกษาร่วมกันได้ นะครับไม่ใช่เรื่องยากผมจะพาท่านดำดิ่งเข้าสู่ห้วงแห่งความรักอันแบบสุดยอดมากนี่กล้าการันตีได้เลยว่าเมื่อท่านเรียนจบแล้วหนึ่งท่านสามารถเอาไปใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตาบุคคลอื่นได้ ในการที่จะดูดวงให้ลูกค้าท่านได้ เห็นไหมอย่างถูกต้องแม่นยำชัดเจนและรวดเร็ว ไม่ใช่ว่านั่งโอ้โหนั่งดูเปิดตำรามาแฟนชื่ออะไรเนี่ยเจอกันปีไหนเนี่ยคำนวณกันยังไง จบปัญหา มาเรียนคอร์สนี้อย่างมโคงเสียเวลาเลยอย่าอกผายอะไรผึ่งว่าตัวเองดูแม่นแต่ แต่เจอกันที่ไหนยังไม่รู้เลยมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่มาเรียนเถอะ มาเรียนเถอะเนาะเงินแค่ไม่กี่เงินแค่หลักพันไม่กี่พันเอง มันแลกกับวิชาความรู้ตลอดชีวิตเลยหายาก แล้วอาจารย์ทุ่มเทมากในการเรียนการสอนในครั้งนี้ให้ทุกท่านมาเข้าเรียนกันด้วยความรักและปรารถนาดีนะคอร์สนี้จะเปิด สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า รีบทักมาในวันนี้ด่วนๆเลยทักมาในวันนี้ด่วนๆนะ แล้วก็กรุณาอย่าอัดคลิปการเรียนการสอนเพราะว่าอาจารย์จะปล่อยของปล่อยเคล็ดวิชาทั้งหมดเลยนักเรียนจดเอาไม่ต้องอัดคลิปนะมันเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนาะนักเรียนไม่ต้องอัดคลิปเอาไปเผยแพร่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดให้แก่นักเรียนผู้สนใจที่มาเข้าเรียนอย่าลืมนะครับ รีบทักมาในเพจด่วน ลดราคาช่วงโปรโมชั่น นะครับลดราคาช่วงโปรโมชั่นในวันนี้เท่านั้น ขอบคุณมากที่ติดตามขอให้ทุกคนมีความรักที่สมบูรณ์ ที่สุดยอด มีความรักที่ สมปรารถนาสมหวังกับทุกคน และสามารถเอาไปพยากรณ์ลูกค้าตัวเองได้เอาไปพยากรณ์ดวงชะตาคนอื่นได้โดยอัศจรรย์และรวดเร็ว ขอบคุณมากครับสวัสดีมีโชคร่ำรวย เนาะด้วยความรักและปรารถนาดีจากอาจารย์พลโหรกฤษณะขอบคุณครับสวัสดีครับ